ดังเนาะ ฝากวางหน่อยได้ปะ
ฮะ
ฝากวางหน่อยวาง
โอ๊ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะถุงอันนี้ดูของกรีดก่อนเลยได้ปะ
อุ้ย อะไรอุ้ยสตูดิโอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เฮ้ย
สีชมพู
ชมพู
อันนี้ของใครอ่ะ
ของภรรยา
อันนี้หยิบฉลากพรุ่งนี้ใช่ไหม
โอ้ ย
หยิบฉลากพรุ่งนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรเงินเดือนออกหรือยัง
ไม่ใช่ อันนี้คือ
ใช่เงินเดือนออกไง
โอ้ยเงินเดือนออกแล้วไปจัดมาเลยเหรอ
ไม่ประเด็นคือเงินเดือนขึ้นด้วยนี่
เฮ้ยหวาน ทำไมหวานซื้อให้ผมถูกกว่าอันนั้นน่ะ
ไม่กล้องสองตาเหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่คนละสี
โอ้ย เหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่คนละสี
สีชมพู
ของท่านน่ะจะ1 TB อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะความจำเท่าไหร่
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ลุงจ่ายไปเท่าไหร่
128 ขาด 100ครบสาม
128 GB
โอ้โห 29,900
โอ้ 29,900 29,900
ลุง
ครับก็เห็นนางทำไง
เงินเดือนลุง
ใช่ไม่เป็นไรเพื่อเมียไง
โอ
โอ้้ยล่าสุดถ้าหนูเดาไม่ผิดเพราะแม่บอกว่ามีเบี้ยด้วยเบี้ยค่าตำแหน่ง
ย
โอ้เอาไปใช้ก่อนใช่ไหม
โอ้ใช่ โอ้
ฟังบ่อยทำไม
ล่าสุดคือได้เป็นจ็อบเป็นวันอยู่แล้วแล้วเงินเดือนขึ้นแล้วก็มีค่าตำแหน่งด้วยรวบรวมแล้วคงคิดว่าได้ประมาณ
ได้ขึ้นเงินเดือนด้วย
50,000 ก็เลยตัดสินใจไป
50,000
โอ
เสียไป
โอ
้
้
30,000 ไม่
30,000 อันนี้คือ
ยรัก
เป็นไร
ไม่รวมฟิล์มนี่
เมีย
ยังฟิล์มยังไม่ติดเดี๋ยวให้นางไปติดเองเดี๋ยวไม่ถูกใจ
ไม่อันนี้ซื้อเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ซื้อเซอร์ไพรส์ยังไม่รู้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 
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพี่หญิงมาเหรอ
ใช่เดี๋ยวมา
ไม่ใช่แล้วนี่คือ
เดี๋ยว คือตอนนี้นางยังไม่รู้เหรอ
ยัง
ไหน
โอ้
ไม่อันนี้คือให้เหมือนให้ของขวัญปีใหม่เมียงั้นเหรอ
ใช่ใช่
แรง
เห็นนางเวลาเรียงรายชื่อแล้วนางบ่นอะไรไม่รู้
โอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์แฮงบ่อย
ย
ดู
ไง
ดูดูเขาซื้ออะไรวันเอ้ยปีใหม่ให้ภรรยาเขา
อืม นั่นไง
อู้ทำไมเราไม่มีใครให้อะไรเลยวะ
อ้าว
เขามีแต่ผู้ชายซื้อให้ผู้หญิง
ไม่ใช่
เหมาะกับพี่อ่ะ
สีชมพูสีชมพูแล้ว
แล้วตอนนี้ยิงอยู่ไหน
ยังไม่ยังกำลังเก็บร้านอยู่
ไม่ กระซิบหน่อยนะอยากแอบถ่ายคลิป
เฮ้ย
อยากเก็บ moment ไว้อยากเก็บ
อยากรู้
moment ไว้
ไม่ก็เอาแม่
คือแบบ
เนี่ยและสีชมพูด้วยนะ
พี่แก้วบอกให้วางไว้ตรงนี้นี่
ไม่ ลุงคิดว่านางจะดีใจระดับไหนแบบ
โอ้โหนางอยากได้มาทั้งชีวิตอ่ะนี่เครื่องแรกนางเลยนะ iPhone
โอ้ยน้ำตาไหลได้ปะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
เครื่องแรกในชีวิตนางเลยเหรอ
ใช่ iPhone นะ <laughs> เครื่องแรกเลย
แล้วเครื่องที่หนูตำหนิลุงไปว่าลุงรีบไปซื้อทำไม Oppo อันนั้นแล้วเครื่องนั้นน่ะ
ก็เครื่องนั้นก็ไม่รู้นางคิดอะไรอยู่ไงวาสนาไม่ได้ iPhone ไง
ไม่ แล้วขายต่อไหม
ไม่ยังใช้อยู่ใช้สองเครื่องไง
อ๋อความจริงน่าขายต่อแล้วก็
ทำงาน
turn ใหม่เป็น iPhone เป็น iPhone เพราะว่าทำงานสะดวก
ไอโฟนทั้งคู่อย่างนี้เนาะ
ไม่อยากรู้อ่ะสีสวยปะ
อย่าไปยุ่งของเขาของเขาเจ้าของเขาเท่านั้นมี
โอ้
ไม่แกะดูหน่อยเดี๋ยวไม่จับหรอก
สิทธิ์เปิด ลุง ทำไมลุง
อ้ายชมพู อุ้ยทำไมหน้าจอมันสวยอ่ะ โอ้ยไม่ต้องลอกหรอกไม่ต้องลอกให้รู้สี
ไม่ได้เจ้าของเขาต้องมาลอกไม่ใช่เธอ
อ้าย
ลุงคะ
ครับ
กี่กิกนะ
128เองแค่นี้ก็ได้โอ้
ก็เยอะนะโอ้ย
128
ไม่ธรรมดาหรอก
30,000โอ้แม่เจ้า
ทำไมลุงเป็นป่าขนาดนั้นอ่ะ
ของเรายังไม่ถึงเลย
เอาเนาะก็แฟนเขาอยากได้มาทั้งชีวิตเนี่ยตอนเนี้ย
เอียดเลยอ่ะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งเกือบ20 ปีแล้วนางอยากได้โฟนมาก
เมื่อวานลุง้เพิ่งขึ้นเงินเดือนให้ลุง
โอ
ใช
แล้วก็มีค่า
่
มีค่า
ตำแหน่งให้
ค่า
ตำแหน่ง
ด้วยเพราะ
ตำแหน่ง
ขึ้นเงินเดือน
ว่าเขาเป็นหัวหน้าคนคุมแพ็คนู่นนี่นั่น เขาก็จะมีค่าตำแหน่งนู่นนี่นั่น
ใช่
อืม
ลุงใจปั้มมากพอ
ใช่
แล้วเดือนนี้อ่ะ
เงินเดือนออก
ฮะ
แล้วพอเงินเดือนออกอ่ะ ลุงไปฟาด iPhone 13 Pro Max ให้เมียเลยอ่ะ คือแบบ
อืม
แล้วบอก
แล้วสีชมพูเหมาะกับผู้หญิงม่าก
ใช
ไม่แล้วเหมาะไม่ใช่เหมาะกับผู้หญิง เหมาะกับคุณหญิง
โอ
โอ้้ย
ย
ภรรยาเขาชื่อคุณหญิง
อื
คุณหญิง
ม
แล้ว สำคัญคือเครื่องแรกในชีวิต
โอ
ใช่
แล้วคือแบบ
้
เนี่ย
คือต้องถูกใจสุดๆเลยอ่ะเนาะ
ไม่
อืม
แล้วรู้ไหมว่าคนที่ ดีใจมากที่สุดคือใครรู้ป่ะ ไม่ใช่คนได้นะ
ใช่
คนให้
เนี่ย
ใช่
อืม
รู้นิสัยเขาเลยเพราะว่าอยู่กับเขามาตั้งแต่เล็กจนโต
เนาะ
เข
ไม่ใช่ไม่ใช่สนเจนนะ
อื
าไม่เคยวอกแวกไม่เคยวอกแวก
ม ดูจากถุงแล้วไม่น่าจะ
ไม่เคยไปไหน ไม่เคยจีบสาวคนอื่น รักเมียคน
ใช
อืม
เดียว
่
มีตังเท่าไหร่โอนให้เมียหมดผมไม่มีไม่เป็นไรไม่ติดตัว
อืมดีอ่ะ
คือแบบ
โห
เป็นผู้ชายตัวอย่างเลยนะ
ใช
จริ่ง
ไม่
300ยังโอนให้ภรรยาเลยคิดดูสิ
เราต้องยอมรับ
โอ้
เล่นเอาจริงๆเล่นไพ่ได้กับแฟน
ยังแค้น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 ท่านยังแค้นไม่หายท่านยังแค้นไม่หาย
เล่ นไพ่ได้
โอนเลย
300โอนให้เมียเดี๋ยวนั้นตัวเองไม่ต้องเหลือสักบาท
แต่ท่านกำลังเสีย
แล้ว
นี่ไม่พูด
อยู่
แล้วคิดดูนะ
ถึงสมัยไหนแล้วนะพูดถึงกันนะ
อืม
อันนี้คือสมมุติให้ฟังว่า
เล่นได้ปุ๊บลุกทันที <chuckles>
โอ้โหคือ
เราเข้าใจหนูเข้าใจนะหัวอกคนที่อยากมี iPhone คือครั้งแรกในชีวิตอะ
ไม่แต่
ใช่
อืม
ฉันเข้าใจมากกว่าตรงนั้นตรงที่ว่าคนที่ดีใจที่สุดคือเขา
ยังไงอะ
ใช่
หรอ
คือ
ใช่
ตัวเขาเธอ
ทำให้
แต่หนู
เชื่อไหม
คนที่รักให้ได้ใช่ไหม
ดีใจแทนพี่หญิงอะ
อืม
ฮะ
พี่หญิงอะเขาดีใจอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
สามีเขารักเขารู้ว่าสามีเขารักเขามาก
เขาให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
แต่คนที่มีความสุขมากที่สุดคือใครรู้ไหม
ใช่ต้องเสียแก้วดิใช่นะ
เพราะว่าทำให้คนที่รักได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อื
เสียแก้ว
ความสุขความสุขเพราะลูกคนเมียเนาะ
ม
ลุงอะสุดยอดเลยล่ะแล้วลูกก็กำลังโตเป็นสาว
สีชมพู
ใช่เป็นสาวแล้วสองคน
สองคน ลุงแบบ
แล้วประเด็นคือ
ลูกก็กำลังต้องโซเชียล
เหอะลูกเหมือนลูกคลอดใหม่อ่ะ
แล้ว ลุงไม่มีแบบไม่โบเอาโบแถวนี้ก็ได้โบ
โบเยอะแยะตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งโบ
โบเยอะแยะ
เนาะ
โบไปหาโบมาเร็ว
สีชมพูสวยอ่ะ
คือทำไมกูต้องตื่นเต้นแทนด้วยอ่ะ
อืม
สีชมพูสวยเนาะ
โอ้ลุงโคตรใจปั้มเลยอ่ะ
อืม
แล้วคือเข้าใจปะเราเข้าใจเลยนะเราเข้าใจเลยอะ
แหมลุงเงินเดือนสูงอ่ะ
เออค่าตำแหน่งด้วยนู่นนี่นั่นบวกแล้วว่าแล้วคือเหมือนแกแบบคือเดือนล่าสุดเพิ่งขึ้นแล้วเดือนนี้คือไม่ใช่นะเดือนนี้เนี่ย
เกาะลุงแป๊บหนึ่ง
คือเดือนที่สอง
เดือนที่สองยังไม่ได้ขึ้น
ไม่ใช่ใช่ยังไม่รวมกับรอบโอ้
นี่เดี๋ยวเดือนหน้า ขึ้นอีกเขาเนี่ยสงสัยเดือนหน้าสงสัยกูว่าเหมา
ใช่
ซื้อรถ BM เลยมั้ง
เออสงสัยซื้อรถซะละมั้งว่า
บีเอ็ม
หน้ากระจกไงพี่บัว
ได้จ้ะ
ไม่ก็ลุง
ในกล่องชมพูอ่ะ
ไม่ลุงแกทำงานเก่งแกก็ต้องได้เงินเดือนตามที่แก
ใช่
ควรจะได้ ถูกไหม
สุดยอด
เออแล้วลุงพลาดลุงก็โดนหักเยอะเหมือนกันนะ
เลยหาเยอะ
<laughs> ไหนเจอไม่โบอ่ะ โอ้โห
เอาหน้ากระจกไม่มีเหรอ
เออต้องมีดิ
ไปหาเองนะไปหาเองนะไปหาเองนะ
มีดิ
โชว์เครื่องข้างในหน่อยได้ปะเสี่ย
ได้นี่ไง
ต้องมีนุ่นเห็นโบไหมลูก
สีชมพูด้วย
โบโบของขวัญ้
ไอ สีชมพูหรือสีขาวเนี่ยเอาดีๆ
สีชมพู
แล้วได้ซื้อหัวชาร์จมาเปล่า
ไม่ซื้อเดี๋ยวไปให้นางไปซื้อเองหมดเดี๋ยวไม่ถูกใจไงเอาแต่เครื่องพอฟิล์มเคสนางเดี๋ยวนางจัดเองไง
อือหือ ป๊าดสวยมากสวยมากรุ่นเดียวกับท่านรุ่นเดียวกับท่านแต่คนละสี
อ่า ใช่ ใช่สีชมพูแต่แรกเอาสีแดงแล้ว
จ่าย20 บาทใช่ไหม
มันจะแรงไป
สีแดงไม่ชอบเนาะมันดูแบบไม่นี่เนาะ
อ๋ออยู่ในนี้10 บาท
เดี๋ยวนี้10 บาท
ไม่ต้องทอนอ่ะ
แถวนั้นมีโบไหมคะไม่มีเนาะ
ให้
ไม่มี
ก็ให้ไง
คือที่สุดของวงการเลยอ่ะ
ใช่
โบได้แล้ว
นี่ไง
เอ้าเอาที่มาติดเอ้ย
ไอทีมาติด
คือแล้วโบสวยด้วยสำคัญ
อืม
แล้วเหมาะกับ
อุ
โอ้้
ยดูแบบหรูเลยอ่ะ
ย
ฮัลโหลฮัลหลาใช่ไหม
โอ้โหลุง
อุ้ย
เอาอีกอันเอาอีกอัน เอาแน่นๆ โอ้โห
สวยอ่ะสวยจริง
คืนนี้
เอ้
เจ๊หญิงเรา
ย
ซอหญิงเราแบบ
เอ้ย แหมนึกว่าพี่แก้วจะจับ iPhone ซะแล้วของขวัญ
เออเออ
เอาตรงไหนดีหน้าเดี๋ยวนะ
ข้างบนไหมแม่
นี่ไงเลย
ไม่มันบังไอ้นี่ไง
ข้างบนนี่เลยแม่
บางมันบาง oppo เหรอ
พี่ใบบัวถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้หน่อยจ้ะ
ไม่ได้ต้องตรงนี้ เดี๋ยวเอาถุงออกก่อน
เออ
ตรงนี้เหรอ
ไม่ข้างบนนั้นเลยข้างบนเออริมอ่ะ
นี่แหละ ถ้าตรงนี้มันปิดกล้องไง
ใช่
เอาตรงนี้ก่อนเนาะ ใช่ไหมเหมาะสุดปะ
จ้ะใช่ <laughs>
ผู้จัดการทำไมชอบทำหน้าดุ
ไม่ใช่คุณใบบัว
คือแบบอะไรของนาง
มันเป็น feeling
<laughs> อุ๊ยสวยอ่ะแม่ อืม
โอ้ยลุง
แนวนอน
ของ เลย
แล้ว ลุงมีแผนจะเซอร์ไพรส์ยังไงก็คือ
อืม
ก็ยังคิดไม่ออกเลย
ไม่เอาไปตั้งไว้แล้วก็เสร็จปุ๊บถ่ายคลิปไว้ไง
อืม
คือตั้งกล้องใช่ไหม
อืม
พอรู้ว่าเขาจะเข้าห้องตอนไหนใช่ไหม ก็เปิดไปแล้วเขาก็ต้องเห็นใช่ปะ
น่าจะเห็น
หรือว่าจะยื่นให้เลยหรือว่ายังไงอยากมีคำพูดไหม
ก็ไม่อยากอ่ะเขาแบบของมันไม่มีอะไรพูดมากอ่ะคำพูดมันอยู่ในนี้แล้วไง
โอ้โห
ไม่ต้องพูดเยอะไงคำพูดมันอยู่ในนี้แล้ว
ไม่แสดงว่าถ้าไม่ต้องพูดเยอะก็คือ
ตรงไหนก็ได้
วางไว้
วางใต้
วางไว้
หมอนอะไรบนหมอนอะไรเงี้ย ให้นางไล่ขึ้นไปห้องไปก่อนแล้วลงมากรี๊ดอีดอีดอะไรประมาณนี้ดีใจอ่ะ
เออ
ถ่ายคลิปด้วยนะถ่ายคลิปด้วยนะอยากเห็น moment นั้นนะทำกูชอบเสือกวะ
แต่นางจะเด๋อไง
เฮ้ยมันเป็น moment ที่น่าเก็บไว้จริงๆนะคือแบบ
เออ
รู้ไหมว่าเครื่องแรกในชีวิตเนี่ยมันคือความประทับใจที่สุดเลยนะ
จริงๆ ทุกคนเคยมี moment นี้หมดเลย
ใช่แม้แต่หวาน
จริงๆมี
นี่สำคัญ
ทุกวันนี้ยังมีน้ำตาเพราะ คำนั้นอยู่เลยอ่ะ
อื
อืม
ม ไม่ต้องพูดมากมันเล่าเรื่องอยู่ในนี้แล้วเนาะ
รักอะ
สุด
สุด
ลุง
เรื่องมันเล่าอยู่ในนี้ไปหาที่วางดีกว่า
สุด ไป
ป่ะ
พี่หญิงเนี่ย คือมันแบบ
ตีหน้าเศร้าลง
มันไม่ใช่แล้วนะ
โอ้โห
คือทำแบบเนี้ย มันไม่ได้อะ คือมันเกินไป คุณไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเสร็จแล้วปุ๊บคือกูทำเป็นเรื่องใหญ่มากไอ้หญิงก็ต้องทำหน้าตกใจใช่ปะ
อืมตกใจเดี๋ยวร้องไห้ด้วยแหละเดานะ
อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ แตงก็จะบอกว่า ลุง สารภาพมาเลย
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
เออโอเคเลยเดี๋ยวประชุมตรงโต๊ะ
เนี่ยแหละค่ะมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเราเตรียมแผนที่จะเซอร์ไพรส์น้องหญิงกันนะคะเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะว่า น้องหญิงจะเซอร์ไพรส์และดีใจแค่ไหนนะคะ